ก็ตอนนี้สถานการณ์โควิด บ้านเราก็ติดเชื้อกันสูงน่ากลัวนะครับ จากสถานการณ์โควิด ก็มองผ่านไปถึงสถานการณ์การเมืองนะครับ ก็อย่างที่ว่า เอารัฐธรรมนูญเข้าสภาแก้กัน สิบสาม สิบสอง สิบสาม ฉบับ ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเคลื่อนไหว แล้วก็ มีแต่ความหวัง ที่จะหาจุดสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับสถานการณ์ โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็ ตรวจเชิงรุก ก็ติดเชื้อกันมากขึ้น จะเชิงรุกเชิงรับอย่างไรมันก็ลำบากครับ ในขณะเดียวกัน เมื่อมองผ่านสังคมเมืองไทยก็กำลังป่วย เพราะว่า เราไปดูข่าวคราวแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ ก็มีแต่เรื่องตีรันฟันฆ่ากัน มีแต่เรื่องเลวร้ายนะครับ ข่าวทางสังคมจิตวิทยาจริงๆเนี่ยถ้าเรามาพูดเป็นวิชาการทางการเมืองเนี่ยมันก็จะเครียดเปล่าๆ เพราะว่า เราการตรวจสอบความ มั่นคงของประเทศมันต้องดูจากพลังอำนาจห้าส่วนด้วยกัน แต่ก็คงไม่มาคุยตรงนั้นนะครับ แต่ว่าก็อยากจะบ่นให้ฟังว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย บ้านเราดูเหมือนจะ ไม่เป็นเอกภาพเท่าที่ควรนะครับ ในเมืองนอกเขาก็มีการต่อต้านวัคซีนกันชัดเจน บ้านเราแรกๆ ก็มีอยู่หมอคนหนึ่งก็ไปออกอากาศวิทยุนั้นวิทยุนี้ แต่ว่าต้านกระแสไม่ไหว เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ต้องไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เงียบๆไป แต่ว่า พวกแพทย์แผนปัจจุบันก็คุมเชิงกันนะครับ พวกที่ไม่เชื่อโควิดก็ดูแลคนไข้ของตัวเองนะครับ ว่า บางคนก็ยังไม่ให้คนไข้ในสังกัดตัวเองไปฉีดยูกฉีดยา ในวงการลึกๆผมก็ได้ข้อมูลมามากนะครับ แต่พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร และก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาคนนี้ได้เตียงคนนั้นไม่ได้เตียงเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ ที่ต้องยอมรับนะครับ แต่ว่าเราที่จริงเราก็มีทางเลือกตอนนี้ก็มี ยาไทยนะครับ ขึ้นมาแล้ว ก็มีการแจกจ่ายแล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งขึ้นมาโดยเฉพาะฟ้าทลายโจรนะครับ ก็ พรรคพวกเพื่อนกันเป็นข้าราชการระดับสูงก็โทรมาบอกให้ฟังนะครับ จากทางเหนือบอกว่า มีเพื่อนตำรวจสามคนด้วยกันอีกสองคนนี่เขาพาไปโรงพยาบาลได้ คนนั้นไม่ได้ไปโรงพยาบาลครับต้องรักษาตัวเอง ก็ปรากฏว่า เขาก็หายนะครับ แต่สองคนนั้นเชื้อลงปอดนะครับ แล้วก็หลายแห่งนะครับ บางแห่งก็ว่านักโทษนักโทษก็หายกันทั้งคุกนะครับ บางก็ว่าที่มหิดลเขาวิจัยมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข่าวจริงข่าวเท็จไม่ทราบ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าโรคโควิดเนี่ยที่คนเราจะเป็นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเพราะ อบายมุขนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวอบายมุขคือปากทางแห่งความเสื่อมครับ เช่นตอนนี้ ยอดโควิดติดกันสูงก็อาจจะเพราะบอลโลกบอลยุโรปมานะครับ บอลยุโรปมาก็นอนดึกดูบอลกันไปนะครับ แล้วก็ไปเล่นกันไปนะครับ พรรคพวกเพื่อนฝูงของผมคนหนึ่งก็คงไปคุยกับโต๊ดบอลนะครับก็เลยติดเชื้อโควิดตอนนี้ก็หายแล้วนะครับ อย่างนี้ครับคือ กินเหล้า นารีภาชีกินเหล้าบัตรหวยใต้ดินนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ผมว่าต้องระวังระวังหน่อยนะครับ คนที่ไปงั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ ก็ เขาเรียกอะไรนะครับ ภูเก็ต Sandbox นะครับ ก็จะเร่งการท่องเที่ยว นะครับท่านนายกประยุทธ์ก็พยายามจะเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมกำลังมองผ่าน มุมมองผ่านกล้องสองกล้องนะครับในเรื่องสถานการณ์โลกนี่ มองผ่าน กล้องแห่งดวงดาวกับกล้องแห่ง พุทธศาสนานะครับ ก็เรียนท่านผู้ฟัง ท่านไหนนะครับว่าจริงๆแล้วในโลกนี้เนี่ยนะครับ มันมีศาสตร์สองศาสตร์ที่เราน่าจะศึกษาคือพุทธศาสตร์นี่ครอบคลุมโลกหมดนะครับพระไตรปิฎกนี่ถ้าอ่านแล้วครอบคลุมโลกครอบคลุมจักรวาลนะครับ แล้วก็อีกศาสตร์หนึ่งคือศาสตร์พยากรณ์ศาสตร์พยากรณ์นี่ไม่ใช่ศาสตร์งมงายนะครับแต่ว่านี่ผมเราไม่ได้มาพูดในประเด็นนี้เพียงแต่มาบ่นแก้กลุ้มนะครับคือ ท่านประยุทธ์ก็ประกาศเร็วไปหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังแรงอยู่ ถ้านักโหราศาสตร์ที่ มีมุมมองที่ดีเนี่ยครับก็ น่าจะ เตือนท่านนายกหน่อยว่าลองคิดดูนะครับจิ้งจกมันร้องก็ยังต้องฟังตุ๊กแกร้องทักก็ยังต้องฟังกันบ้างนะครับ คือตอนนี้ปฏิกิริยาที่ผมพูดเสมอครับคือไอ้ดาวพฤหัส กำลังเดินเข้าหาดาวเสาร์คือถอยหลังเขาเรียกพักนะครับจากราศีกุมมาสู่ราศีมังกรตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ที่ราศีมังกร ปฏิกิริยานี่คือปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงยุคนะครับ ซึ่งทุกยี่สิบปีเนี่ยดาวคู่นี้จะทำปฏิกิริยากันในเชิงนี้เมื่อสองสี่เจ็ดห้าดาวตัวนี้ก็เป็นดาวเปลี่ยนแปลงยุคมาทีหนึ่งตอนนี้มันเป็นโรคระบาดก็มักจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นเรื่อยที่โรคระบาดมันระบาดไปทั่วโลกเนี่ยตอนนี้นะครับ เพราะตรงสิบสองนาฬิกาคือลัคนาโลกและก็ลัคนาประเทศไทยด้วยเนี่ยโหราศาสตร์เขาบอกว่า มันเป็นลัคนาแล้วดาวมฤตยูมันไปกุมอยู่ แล้วก็ไปอยู่กับ ดาวการทหารดาวสงครามนะครับเพราะเป็นดาวขุนพลตรงนี้นั้นการทหารก็ถูกกดกดไว้อยู่เหมือนกันนะครับยังไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เต็มทางนักนะครับแต่ก็ ลบกันไฟแลบนะครับในพม่าก็คงจะยังไม่จบที่ แถวตะวันออกกลางก็คงยังไม่เลิกนะครับ เรามาดูนะครับ เมื่อดาวสองดวงนี้เดินเข้าหากันในสถานการณ์มันบวกยากนะครับยังเป็นลบอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ความวุ่นวายของโลก นะครับประมาณเดือนตุลาครับกลางๆเดือนตุลาเนี่ยเขาเรียกว่าดาว พฤหัสจะเสริฐคือเดินเริ่มหยุดแล้วก็เดินหน้าก็เริ่มเดินจาก ดาวเสาร์ไปสถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นแล้วก็จะไปเปลี่ยนราศีกันเดือนพฤศจิกา นะครับฉะนั้นสถานโควิดก็อาจจะเบาบางลงแต่ก็ยังไม่เต็มที่แต่พฤศจิกาก็จะเริ่มเบาบางลงก็เป็น ข่าวดีทางมุมมองของโหราศาสตร์นะครับที่พวกเราต้องรับทราบไว้ แล้วก็ ส่วนพฤหัสเนี่ยหมายถึงการศาสนา หมายถึงความยุติธรรมหมายถึงเรื่องกฎหมาย หมายถึง ประเพณีวัฒนธรรมตอนนี้ เราก็เห็นแต่ข่าวร้ายๆ ข่าวที่ไม่ดีในวงการสงฆ์ออกมานะครับพระสงฆ์แล้วก็มีการแสดงอวดอุตริมนุสธรรมการจัดการในศาสนาก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยๆนะครับ ก็ยังมีข่าวข่าวเด็ก ร้องผิดปกติเหมือนมีผีมาเข้า ก็เป็นธุระเดือดร้อนท่านหมอปลากันอีกแล้วนะครับท่านก็ ไปเอาเด็กมาดูแลที่บ้านหมอว่าเด็กขาดสารอาหารแต่เด็กก็ดีขึ้นนะครับก็หมอปลาก็ทำหน้าที่นะครับก็ไม่รู้พมจะว่าอย่างไงนะครับแล้วก็ท่านก็อภินิหารนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านนะครับเพราะทุกคนก็ทำหน้าที่ตามความเชื่อของตัวเองนะครับก็เลยตรงนั้นบ้านหลังบ้านบ้านเหล็กตรงนั้นก็มีคนเอาน้ำเนื้อมาเส้น หมอปลาก็เลย เตะขวดน้ำแดงนะครับแล้วก็ ฉี่ใส่ต้นไม้นะครับนั่นก็เป็นวิธีแล้วก็พาเด็กไปเขาว่าเด็กก็ดีขึ้น เราก็มองดูมุมมองสังคมจิตวิทยาเนี่ยนะครับ ยังมีเรื่องราวของพระ ที่แถวแถววังหินศรีสะเกษ นะครับไปมีส่วนเกี่ยวกับการเปิดร้านคาราโอเกะ ก็ไม่มีอะไรที่ชำระและเรื่องคดีวุ่นๆคือผมคงไม่มาสรุปข่าวบอกท่านแต่ว่า คุยอยู่สองมุมมองนะครับก็บอกแล้วว่า พฤหัสเนี่ยมันเดินเข้าหาดาวเสาร์ และดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงกรรมกรหมายถึงผู้ใช้แรงงานฉะนั้น การระบาดของโควิดเนี่ยจะมาจากกลุ่มผู้ใช้แรงงานกรรมกรแล้วก็พวกปศุสัตว์ต่างๆเห็นไหมครับเอ่อมันเป็นฝีดาษวัวก็ไม่ทราบว่าแก้ไขไปถึงไหนแล้วนะครับ นั้นเราจะทำยังไงในสังคมที่ เรา พอมันสองมุมมองนะครับส่วนมุมมองเนี่ยพฤหัสเนี่ยเมื่อพฤหัสถอยหลังในศาสนาปัญหามีเยอะนะครับฉะนั้นเราจะทำไงดีครับ ก็เราจะต้องมาตั้งหลักกันนะครับ ทุกวันนี้เวลาเราไปเสพข่าวอ่านข่าวฟังข่าวดูข่าวเนี่ย หรือไปคบใครก็ตามถ้ารู้สึกชีวิตมันเลวร้ายลงท่านก็ถอยๆออกมาเลยครับเพราะข่าวทุกวันนี้มันก็ไม่ได้อะไรในในเชิงของ ความรู้สึกที่เป็นสุขนัก แล้วก็มื้อนี้ทีวีแต่ละช่องนะครับ ก็เปิดการทำข่าวเชิงรุกนะครับนักข่าวก็ไปตั้งตัวเป็นผู้สืบข่าวแบบประเภทหาข้อเท็จจริงกันเสียเองอ่าไป ดึงเอาเรื่องคนนู้นมาพูดคนนี้มากล่าวแบบว่าเหมือนกับต้องแสดงความคิดกันทุกฝ่ายนะครับเหมือนจะให้ประชาชนเนี่ยเป็นศาลตัดสินที่อย่างไรก็ไม่ทราบเขาเรียกว่าอันนี้หาข่าวเชิงรุกนะครับ แต่ท่านท่านผู้ฟังครับท่านลองสังเกตดูว่าท่านรู้สึกมีความสุขไหมครับ ถ้าท่านคบคนคบข่าวเนี่ยแล้วท่านมีความทุกข์เกิดขึ้นเรื่อยๆนี่ผมว่าท่านถอยออกมาดีกว่านะครับ อยู่เฉยๆฟังเท่าที่ฟังรู้เท่าที่รู้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีนะครับอีกไม่นานปลายปีก็จะต้องมีการดาวนู้นนี้ย้ายดาวนั้นย้ายก็ต้องไปไหว้ดาวย้ายกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยู่กันมานานนะครับเราไม่ได้นิยมเรื่องการไหว้ดาวย้ายอะไรกันเหมือนทุกวันนี้นะครับซึ่งเราก็ไปเสียเงินเสียทองกันไปทำพิธีกัน อย่างเรื่องราหูอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ ต้องบ่นๆไว้แล้วครับเพราะว่า ผมไปดูทีวีไปฟังข่าว ก็มีแต่เรื่องที่ดูแล้วมันเครียดทั้งนั้นแหละครับฆ่ากันพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อไอ้ ผู้หญิง ฆ่าผู้ชายเพราะหึงหวงมันก็มีอยู่ในศีลข้อห้านะครับ เรามารื้อฟื้นศีลข้อห้ากันดีไหมครับ นะครับไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พฤติการไม่พูดปดไม่ดื่มสุรา ถ้ารื้อฟื้นอันนี้ได้ก็น่าจะดีนะครับ คืออย่างไรก็ตามเนี่ย สถานโควิดเนี่ย มันก็จะคงต้องเป็นอย่างนี้ไปกว่าจะเดือนตุลา นั้นเราก็มาป้องกันตามที่สาธารณสุขเขา บอกเขาให้ทำแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับตำรายาไทยก็ใช้ได้เยอะ แล้วก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเชื่อสิ่งเหล่านี้ แล้วก็พวก การบริหารสถานการณ์โควิดก็ต้องเห็นใจนะครับด้วยกันทุกฝ่ายทุกคนก็เครียดนะครับโดยเฉพาะนักปฏิบัติ เรื่องราวที่เราได้ยินจากข่าวโควิดตรงนู้นเจ็บตรงนี้ป่วยเนี่ย บางทีเขาบอกว่า นอนตายคาบ้าน หลายชั่วโมงกว่าทางการจะเอาศพโควิดไปก็มี มันก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องระวังแต่ก็ อีกแล้วครับผมว่ากรรมดีมันช่วยป้องกันคนได้นะครับ บางทีสามีภรรยานอนด้วยกันปรากฏว่า คนหนึ่งเป็นแต่อีกคนหนึ่งไม่เป็นนะครับอยู่ด้วยกันก็มี นั้นเรื่องโควิดมันไม่เข้าใครออกใคร เมื่อเร็วๆนี้นะครับ สอบสวนโรค คนคนหนึ่งเป็นทำงานด้านตัดต่อเกี่ยวกับมีเดียพวกนี้นะครับ หาแหล่งที่ติดเชื้อไม่ได้ว่าแกติดมาจากไหนเพราะคนรอบตัวแกก็ไม่เป็นแกเกิดเป็นคนเดียวขึ้นมา แต่หมอก็ให้คำตอบอะไรไม่ได้นั้นสถานการณ์ตรงนี้เราต้องยอมรับว่า ถ้าท่านมีจิตใจที่ดีเนี่ย มันก็จะมีความเข้มแข็งของตัวเอง ผมคงพูดวกวนนะครับแต่ว่าก็มาบ่นแก้กลุ้มแต่อยากจะฝากสิ่งที่ ท่าน ที่สำคัญมากไว้ในตอนสุดท้ายของการพูดคุยกันวันนี้นะครับ เขาบอกว่า จิตใจที่เข้มแข็งเนี่ยอยู่ในร่างกายที่อ่อนแอได้ นะครับ แต่ว่า จิตใจที่อ่อนแอเนี่ยอยู่ในร่างกายที่เข้มแข็งไม่ได้ อันนี้ก็ขอฝากไว้เป็นเรื่องราวสำหรับวันนี้นะครับ